สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพลศึกษา เรื่องพื้นฐานของการพัฒนาทักษะกลไกของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปี 2 นะครับ วันนี้มีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอ นะครับ นิดๆนึงนะครับ ให้กับนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับ ทักษะกลไก ที่นักเรียนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
บทนำ ทักษะกลไกการเคลื่อนไหวมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นความสามารถพื้นฐานของมนุษย์ที่มีมาแต่กำเนิดครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าการเคลื่อนไหวที่ดีนั้นเกิดจากทักษะกลไกการเคลื่อนไหว ซึ่งอาศัยความสามารถของสมองในการสั่งการให้ร่างกายเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆ และจำเป็นต้องได้รับการฝึกอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ จึงจะทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญควรจะเริ่มฝึกตั้งแต่วัยเด็กก่อนการฝึกทักษะกีฬาครับ ผู้ฝึกสอนจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น หรือ Basic Movement ซึ่งประกอบด้วยองค์ความรู้ การทำงานของระบบประสาทสั่งการกล้ามเนื้อ ระนาบและแกนของการเคลื่อนไหว การเจริญเติบโตของมนุษย์ การพัฒนาทักษะกลไกการเคลื่อนไหวตามช่วงวัย และลักษณะของกลไกการเคลื่อนไหว เพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์กับการสอนต่อยอดไปสู่การฝึกทักษะกีฬา ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ความหมายของทักษะกลไกการเคลื่อนไหว
คำว่าทักษะกลไกการเคลื่อนไหวนะฮะ จริงๆแล้วมันหมายถึง ความชำนาญของการเคลื่อนไหวหรือคนสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างชำนาญส่วนต่างๆของร่างกายแขนขาตาสามารถทำงานสอดประสานกันได้อย่างดี
การมีทักษะกลไกการเคลื่อนไหวที่ดีส่งผลต่อมนุษย์อย่างไร
ทักษะกลไกการเคลื่อนไหวจริงๆถ้าพูดกันโดยคำพูดนะครับมันจะมีอยู่2พยางค์พยางค์ที่1คือทักษะพยางค์ที่2ก็คือกลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายถ้าเป็นทักษะมันก็คือความชำนาญหรือความสามารถของร่างกายในการประกอบกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการนอนการยืนการหยิบจับสังคมสุขภาพร่างกายสมองการใช้สมองก็ถือว่าเป็นทักษะเหมือนกัน ส่วนกลไกการเคลื่อนไหวนั่นก็คือเป็นกลไกการทำงานของร่างกายที่ประสานการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวตามความคิดหรือตามที่สมองสั่งการออกมานั่นเอง
กลไกการเคลื่อนไหวที่ดีหรือมีความสมบูรณ์แบบนั้นย่อมมาจากระบบประสาทรวมถึงการทำงานของสมองที่มีการสั่งการแล้วก็การตอบสนองเข้าสู่การทำงานของระบบประสาทที่รวดเร็ว ภัยอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุนั้นร่างกายหรือการตอบสนองของสายตาที่มาจากการสั่งการของระบบประสาทที่รวดเร็วก็จะเป็นการลดการบาดเจ็บหรือสิ่งที่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นของร่างกาย
ครับนั่นก็เป็น ในเรื่องของทักษะกลไกบทบัญญัตินะครับของทั้ง3อาจารย์ ที่คุณครูนั้นได้ร่วมเรียนกับท่านมานะครับท่านได้กล่าวไว้ แต่ก็มีหลายๆอาจารย์นะครับที่ได้ให้ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจ ในคลิปวิดีโอนั้น นะครับ ใน สไลด์นี้นะครับเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทักษะกลไก นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวที่ประหยัดพลังงานความแม่นยำความแข็งแรงความเร็ว การมีกำลังงานที่เพียงพอการตัดสินใจที่ดีนะครับ วันนี้ครูก็จะไม่พูดอะไรมากมายนะครับจะฝากงานให้กับนักเรียนไปได้ทำเลยนะครับ ก็คือให้นักเรียนนั้นนะครับ ได้ไปศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับ พื้นฐานของการพัฒนาทักษะกลไกทั้ง6หัวข้อนี้นะครับ โดยไปศึกษาในหนังสือเรียนหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับบันทึกในสมุดให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ ส่งในไลน์กลุ่มได้เลย นะครับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการเรียนการสอนวิชาพลศึกษา ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ